โอ้มีกันหลายตัวเลยนะคนดูซอมบี้แถวนี้ อีกตัวหนึ่งครับ1 2 3 4โอ้โห5 6 7 8โอ้8นัด <laughs> พี่เป็นซอมบี้จริงหรือเปล่าครับ โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดนะฮะที่มีชื่อว่า เกมนี้นะครับมีชื่อว่า strykeranomalyzone นะท่านผู้ชมนะเป็นแนวคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม อะไรนะเกม Stalker นะท่านผู้ชมนะ นะครับใครที่เคยเล่นนะฮะเป็นแนวแบบว่าแนวนี้เลยนะครับเนาะเอาชีวิตรอดจากโลกหลังรังสีนะแล้วก็เอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะคนดูนะเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
Очнулся. С возвращением в мир живых,
มีเนื้อเรื่องของมันอยู่นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวอย่างแรก
парень.
เราต้องไปเก็บปืนมาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะใช่ไหม
Мы уже и не надеялись, что ты придешь в себя.
โอเค
Над территорией гаражного кооператива твоя вертушка попала под воздушную аномалию.
ลิงก่อนนะครับลิงเก็บ โอเค
Всплеск. Шнобель нашел тебя.
เก็บยังไงนี่
Возле упавшего, как я вижу, ты уже оклемался.
อ๋อ มันจะมี รูปมือมุมบนซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมโอเค เฮ้ยมีเงินตรงนี้ด้วยตุ๋ยหมดเลยบอกเลย อ๋ออันนี้หยิบมาทำไม <laughs> ไม่รู้จะหยิบมาทำไมนี่มีเจ้าตัวกล่องอยู่ตรงนี้นะครับเปิด Open Very good เทคก่อนนะคนดูโอเคแต่ภาษามันอ่านยากจังเลยวะคนดูภาษามันอ่านยากจัดๆเลยนะ <laughs> เฮ้ย ว่าไงเพื่อน เอาว่ะ อันนี้คืออะไรนี้ อ๋อเอากระเป๋าไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ ได้เลยเพื่อน เอา สวยไปโอ้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับโอ้มี Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile เนี่ยนะครับประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง10 เดือนตลอด24 ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น คนอยู่แถวนี้เต็มเลยนะฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมขยับมาฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอวางไว้ทิกเกอร์ก่อนเลยอย่างแรกนะครับ นี่ ROG Phone ของเราโนตรึงอยู่แล้ว เย่ ยิงคลิกซ้ายยิงคลิกขวา very good มา ยิงคลิกซ้ายยิงคลิกขวาโอเค ปุ่มวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ว้า มีซอมบี้ไหมนี่คนดูกลัวซอมบี้จริงๆเลยนะ อ๋อปรับได้ปรับมุมมองได้นะท่านผู้ชมนะอย่างนี้ปรับมุมมองได้นะครับท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเอาเว้ย เคยเลี้ยงหมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับ อ้าว เกมแม่งปรับมุมมองปืนแม่งติดบั๊กคนดูดูเถอะ <laughs> กูจะรู้ว่าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีอะไรให้ทำไหมแถวนี้ ปุ่มวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เกมมีปุ่มวิ่งไวตรงนี้ อ๋อต้องกดไปด้วยนะมันจะได้วิ่งไวขึ้นโอเค หาดูก่อนครับมีซอมบี้แถวนี้ไหม เอ้ยใช้ได้อยู่คนดูแต่ผมว่าน่าจะต้องปรับมันชุดใหญ่อยู่นะ เปิดประตูยังไงนอกทีนี้ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยมีอะไรเขียวๆฝั่งนู้นด้วยคนดู เฮ้ย เอาอะไรอะเมื่อกี้ โดนอะไรวะโดนรังสีอะไรหรือเปล่า นี่มันคืออะไรอะโอ้ เอาติดพิษเอาติดพิษ What the heck ไม่ได้การแล้วบ้ากะ เปิดเอดใช้ก่อนนะครับใช้ยาก่อนนะใช้กินใช้ทานในยาในหลอดเดียวกัน รังสีนะครับไอโอดีน เฮ้ยอะไรอีกแก อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายได้เลยเนี่ยคนดูเอ้าเราโดนอะไรวะ What the heck เกือบตายอะคนดูเมื่อกี้ โอ้โหเกือบตาย แมปเราดูแมปได้นี่มีให้ดูแมปไหม โอ้ขากระเพกเลยวะเฮ้ย ขากระเพกเลยอะ <laughs> แป๊บเดียวกูจะตายแล้วเพิ่งลงมานี่คนดู เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนหาของแถวนี้ก่อนนะฮะ เคยเลี้ยงหมาแล้วมันไม่เท่มันไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับเอาจับของแท้จับของแท้ ย่องได้นะครับพอดูแถวนี้ เดินมาก่อนเดินมาก่อน เย้มีอะไรแถวนี้หรือเปล่านะ ไม่มีวะเฮ้ย ไป โอ้ตอนนี้เราจะตายแล้วนะคุณดูนะ เดี๋ยวเรากลับแคมป์ก่อนได้ไหมนี่ เดินกลับไปก่อนนะครับโอ้โหไปแบบกระเพกนะตอนนี้ แคมป์เราอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย มันได้ยินเสียงอะไรเลยอะคนดู อ๋อมันมีค่า stamina ด้วยนี่หว่าสีฟ้าๆนะครับ ตอนนี้เราจะตายแล้วนะคนดู ต้องมาหาของก่อนนะครับ เดินกระเพกแล้วตอนนี้ โอเคไม่มีอะไรนะครับในนี้ ในบ้านไม่รู้เปิดเข้าได้ไหมนะคนดูนะ ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ย ในบ้านก็เปิดเข้าไม่ได้เว้ย เฮ้ย อ๋อเป็นพวกคนเราเอง อันนี้เป็นพวกเราเองนะคนดูนะ ผมลงไปก่อนอันนี้ผมจะตุย มีหมาอยู่ด้วยนะเนี่ย ตัวเต คุยกับไอ้หนุ่มนี่ก่อนทอก่อน accept mission ที่หายเราไปแบบ มั่วจัดเลย มียาไหมนี่ฮึ โอ้ไม่มียาแล้วเอาไปหมดแล้วนะครับ <laughs> กูจะรั่วต้องไปด้านบนนะครับ30 กว่าเมตรโอ้โหไปแบบนี้นะ ไปกระเพกคนดู เอาล่ะผมกดสตาร์ทใหม่นะท่านผู้ชมนะ
Очнулся.
เดี๋ยวมันตุยนะนี่
С возвращением в мир живых, парень.
ทีนี้ต้องเก็บของไว้ก่อนนะครับ
Шнобель нашел тебя.
เย่ เก็บทั้งเงินทั้งปืนมากูจะรั่วเพื่ออะไร
Как я вижу.
<laughs> ครับ เย่ทิกยาครับคนดู ทีนี้ไปไหน นี่ตอนนี้เริ่มเช้าแล้วเนี่ยคนดูเดี๋ยวมาคุยกับ คริสตรงนี้ก่อนนะ อ๋อลืมเอากระเป๋าตรงนี้นะครับ โอเค ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จับ ต้องมาอยู่ในระยะแล้วคุยกับแกก่อนรับภารกิจก่อนนะ โอเค accept mission ครับไป ผมพร้อมแล้วจ้า ไปกันเลยดีกว่า เอาเว้ยเอาเว้ย โคตรเท่คนดู <laughs> ตึงจัดจัดตึงจัดจัด เอาเว้ยถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนครับคนดูนะ สวยครับพี่ โอเคมันรู้สึกว่ามันจะมีไอ้นั่นด้วยนะ ซอมบ่อยแถวนี้ใช่ไหมหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อ๋อไปอีกบังเกอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ โอเค มันมีโอ้โหนี่มันเป็นชุมชนเลยนี่ว่า โอเคมาคุยกับลุงแกหน่อยดู เย่ รับ quest ครับ talk PDA PDA คืออะไร อ๋อ จุดนู้นนะครับท่านผู้ชมนะ แสดงว่าต้องไปเอาจุดนู้นนะครับ มันมีบอกอยู่นะ จุดนู้นโคตรไกลตรงนี้ซื้อยงซื้อยาได้นี่หว่าคนดู ไปครับเป็นมุมมองคนที่3แล้วกันนะ โอเคนี่100 กว่าเมตรเลยนั่นน่ะ ไปหากันนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้ภาพใช้ได้อยู่นะคนดูเกม เออเอาเรื่องเอาเรื่องพอได้พอได้ เอาวะเอาวะ ไหนปืนเราอยู่ไหนสลับ สวย ไป ยอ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 ยมันมีค่า stamina ด้วยนะมุมบนซ้ายมือนะคนดูระวังไว้ให้ดีนะฮะน้องๆนะ นี่เป็นประตูเปิดเข้าไปเปิดไม่ได้อีก เปิดยังไงวะอ๋อต้องเป็นมุมมองนี้นี่ว่าถึงจะเปิดเข้าได้นะท่านผู้ชมนะโอเค มันให้เรามาตามหาสมุดอันนี้นะสมุดโน้ต แล้วก็ open ตรงนี้ สวยฮาฟรี อุ้ยอันนี้ยา take it เลย take it bro เก็บให้หมดครับอันนี้กระเป๋านี้ เปิดครับสล็อตโอเคมุมนี้ได้แล้ว ต้องเป็นมุมมองนี้นะถึงจะเปิดเข้าบ้านได้นะครับคุณดูนะเออใช้ได้ใช้ได้คุณดู โลกหลังรังสีนิวเคลียร์โนตึง นี่อันนี้มีอะไรหรออ๋อคืออะไรนี้ เอ๊ะผมได้ยินเสียงฮอด้วย มีฮอด้วยเหรอวะ อันนั้นนก อุ้ยนี่ไงซอมบี้เต็มเลย ว่าอะไรอีก ลิงก์ก่อนเลยเว้ยเอาดิเปิดก่อนได้ปูดครับแอสเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยแกคือตายยากแท้หัวหน้า กี่นัดนี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผมเหยียบไอ้นี่ เหยียบสารเคมีพอดีเลยตายยังอุ้ย โอ้โห ตายอย่างยากเดินมาเหยียบสารเคมีดานะเนี่ยโอ้โหมีอะไรเก็บไหมนี่ลูกพี่โอ้ แสบตีนแสบตีน อ๋อนี่ยกศพโอเคไม่ยกดอกอย่างนั้นน่ะ ยีโหลดกระสุนได้ไหมวะ โอ้มีกันหลายตัวเลยนะคนดูซอมบี้แถวนี้ อีกตัวหนึ่งครับ1 2 3 4โอ้โห5 6 7 8โอ้8 นัด <laughs> พี่เป็นซอมบี้จริงหรือเปล่าครับ หรือพี่เป็นตัวอะไรเนี่ย มาแล้วคนดูโอ้จอมันหันช้ามันทัดช้ามากเลยนะคนดูนะ โอ้มาเข้ามาช่วยตัวประกันนะครับ ต้องเปิดมุมไหนสักมุมแหละ โอเคนี่ไง open อ้าวประตูก็ไม่ได้ล็อกนี่หัวหน้า อ๋อเรามาเอาของเฉยไม่ได้มาช่วยตัวประกัน <laughs> โอเค ไม่ช่วยก็ไม่ช่วย เย้เก็บครับ จับของแท้มาจับของแท้ สวย ต้องกลับไปนะอันนี้ตัวประกันนะเอาไม่ใช่ตัวประกันนะมันเป็นสาวนี่ว่ะ คุยได้ไหม ไม่คุยดีกว่าคนดู เดี๋ยวโดนยิงถ้าคุยแล้วโดนยิงไปกลับไปฮะ เฮ้ยมีซอมบี้อีกแล้ว โอ้รอบนี้ซอมบี้ใส่หน้ากาก เอาเว้ย โอ้โห หมดแม็กครับ ยิงสมุดแม็กไม่ได้เอ็กได้ยังไง กระสุนก็หมดแล้วนั่นนี่คนดูผมต้องรีบกลับแล้วไปส่งภารกิจก่อนนะครับ เอาเราโดนยิงโอ้เราขากระเพกนี่มาแป๊บนึงผมใช้ยาก่อนนะฮะ First Aid Yeah very good เติมยาเติมยา กินเหล้ากินยาโนตึงโนก๊อต ไปฮะ โอ้ใส่แล้ววิ่งยังไวอะคนดูพูดเลยติด speed ติด speed ของกลับไปส่ง quest นะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Stryker Anomaly Zone นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบแนวมือถือแบบว่าเอาชีวิตรอดนะครับคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Astroker นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย